ผู้สูงอายุล่าสุดปี สองห้าหกแปด ลงทะเบียนตามนี้ได้เงินทุกเดือน หนึ่งพัน บาทสูงสุด ดูเลยได้ไม่พลาดเงิน ล่าสุดครับลงทะเบียนได้เงินทุกเดือน หนึ่งพัน บาทสำหรับผู้สูงอายุในปี สองห้าหกแปด นี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสำคัญมากๆสำหรับคนที่ต้องการจะได้รับเงิน ผู้สูงอายุก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือเบี้ยผู้สูงอายุนั่นเองครับ ได้จริงๆนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยโครงการมีจริงๆ คุณสามารถลงทะเบียนได้เลย นะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยคุณดูจบคุณลงทะเบียนไปลงทะเบียนตามจุดลงทะเบียนที่ผมจะบอกในคลิปนี้ คุณจะสามารถได้เงินจริงๆ ถ้าคุณผ่านตามเงื่อนไขนะ โอเค ในคลิปนี้จะบอกหมดเลยครับว่า ทำยังไงบ้างนะครับ ลงเริ่มจากบอกเงื่อนไขด้วยนะบอกลงทะเบียนอะไรยังไงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปลงทะเบียนเนี่ยคุณต้องเข้าใจคำนี้ก่อนนะเรื่องของปีงบประมาณ นะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะมีผลต่อการได้เงิน ของคุณด้วยนะครับ บางทีเนี่ยจะได้เงินช้าได้เงินเร็วก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้ คำว่าปีงบประมาณเนี่ยหมายถึงระยะเวลาที่รัฐบาลใช้เพื่อวัตถุประสงค์ครับ อันนี้เนี่ยมาจากทางภาครัฐเลยนะ คือรัฐบาลใช้เพื่อวัตถุประสงค์ด้านการจัดทำงบประมาณตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการทำงบประมาณของไทยเนี่ยที่ใช้อยู่ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยกำหนดให้ปีงบประมาณครับหมายความว่า ระยะเวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมของปีหนึ่งถึงวันที่สามสิบกันยายนของปีถัดไป และให้ใช้ปีพศที่ถัดไปนั้นเนี่ยเป็นชื่อสำหรับปีงบประมาณนั้นนะครับ นะนะเข้าใจคำนี้นะ ก็คือเอาระยะเวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาของปีหนึ่งถึงวันที่สามสิบกันยาของปีถัดไปและใช้ปีถัดไปเป็นชื่องบประมาณของปีนั้น ดังนั้น ปีงบประมาณของปี ปีหน้าเนี่ยสองห้าหกเก้านะครับ นะครับ มันก็จะเป็นใช้ปีสองห้าหกเก้านะแต่ว่ามันจะเริ่มที่ วันที่หนึ่งตุลานะครับตรงนี้นี่นี่ผมทำตัวอย่างมาให้ละ ก็คือ เช่นสมมุติว่าปีงบประมาณนะครับ สองห้าหกแปดถึงสองห้าหกเก้าผมใช้คำนี้มันจะได้เห็นภาพแต่มันจริงๆเนี่ยมันคือปีงบประมาณสองห้าหกเก้านะแต่จริงๆเนี่ยการเริ่มมาเริ่มตั้งแต่สองห้าหกแปดถึงสองห้าหกเก้าโดยเริ่มปีงบประมาณตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาถึงสองห้าหนึ่ง ตุลาสองห้าหกแปดถึงสามสิบกันยาสองห้าหกเก้านะครับและจะใช้ในปี สองห้าหกเก้านั่นเองนะซึ่งอันนี้มันมีผลต่อการรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุด้วยนะมาดูกันต่อไปสำหรับการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับจะได้เมื่อไหร่ กรณีมีอายุครบหกสิบปีเต็มแล้วนะแต่ยังไม่ได้เลยไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน คุณเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่เดือนตุลาถึงพฤศจิกาสองห้าหกเจ็ดนะครับ ซึ่งอันนี้ปิดไปแล้ว แต่ยังทันครับในเดือนปีหกแปดก็คือในเดือนมกราถึงกันยาเลยมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา สองห้าหกแปดยังสามารถลงทะเบียนได้ถ้าคุณอยู่ในช่วงเวลานี้ลงทะเบียนได้ครับ และจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุตั้งแต่ในเดือนตุลาสองห้าหกแปดเป็นต้นไป ไม่มีการจ่ายย้อนหลังนะครับ คือกรณีที่อายุ หกสิบ ปีนะครับแต่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ คือคุณต้องเข้าใจครับเพราะว่าบางทีมันเขา คือคุณเพิ่งลงทะเบียนบางทีลงทะเบียนช้าเนี่ยมันก็จะกำหนดปีงบประมาณได้ปีงบประมาณถัดไปนั่นเองก็จะช้าหน่อยนะครับ แต่บางทีเนี่ยถ้าคุณรีบลงทะเบียนก็บางทีถามรัฐบางทีเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเขาอาจจะให้คุณก่อนก็เป็นไปได้นะ โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นไปตามนี้นะครับ โอเคแล้วก็กรณีที่จะอายุครบหกสิบปีนะกำลังจะอายุครบก็หมายความว่าอาจจะห้าสิบเก้าแบบเนี้ย ในปีงบประมาณสองห้าหกเก้านะก็คือจะอายุหกสิบปีในปีงบประมาณสองห้าหกเก้าก็คือเกิดก่อนในวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เก้า ตรงนี้คุณต้องลงทะเบียนเพื่อยืนยันสิทธิ์ขอรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุได้ ตั้งแต่เดือนเหมือนกันเลยครับตุลาพฤศจิกาสองห้าหกเจ็ดและเดือนมกราถึงกันยาสองห้าหกแปด ก็ระยะเวลาเดียวกัน นะ แต่ก็จะได้เงินนะครับคือการได้เงินเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ อาจจะไม่ได้ในรอบตรงนี้เพราะว่าคืออายุคุณห้าสิบเก้าอยู่ไงมันยังไม่ได้อาจจะได้ในปีงบประมาณถัดไปก็อาจจะได้ปีหน้านะครับในตุลาคมปีหน้า นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอายุครบหกสิบปีเต็มแล้วก็จะได้ในปีงบประมาณ ของปีหกเก้านะครับแต่จะได้ใน เดือนตุลาก็คือเริ่มได้ตุลาหกแปดนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องลงทะเบียนถึงจะได้นะถ้าไม่ลงทะเบียนก็จะไม่ได้ดังนั้นเราดูวิธีลงทะเบียนกัน นะครับ การลงทะเบียนเนี่ยผู้ที่ลงทะเบียนครับจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนถัดไป นี่นี่นี่ จะเป็นอย่างนี้ตัวอย่างนะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนถัดไปจากเดือนที่มีอายุครบหกสิบปีเต็ม นะอย่างนี้เลยนะ สมมุติว่า เกิดเดือนกุมภา ก็จะรับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยในเดือนมีนาคมเป็นเดือนแรกนะครับ อ่าง่ายๆอย่างนี้ผู้สูงอายุสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเองหรือมอบหมายให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอรับเบี้ยผู้สูงอายุแทนได้และผู้สูงอายุมีความประสงค์โอนเงินเข้าบัญชีผู้อื่นต้องมีหนังสือมอบอำนาจตัวจริงนะพร้อมสำเนาบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านของผู้รับมอบอำนาจอย่างละหนึ่งชุดด้วยนะ โอเค ซึ่งตรงข้อมูลตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้คุณไปสอบถามเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งก็ได้นะว่าลงทะเบียนแล้วเนี่ยสมมติว่าคุณลงทะเบียนวันนี้เนี่ยอายุเขาหกสิบก็ถามเขาเลยว่าจะได้เงินวันไหนเดี๋ยวรัฐก็จะบอกแนะนำคุณเพิ่มเติมครับ เพราะว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยบางที บางจังหวะเขาอาจจะให้เร็วขึ้นนะครับโอเค แล้วก็การลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุครับประจำปีงบประมาณสองห้าหกแปด นะที่จะเริ่มขึ้นในเดือนมกราคมถึงกันยายนสองห้าหกแปดเนี่ย สำหรับผู้ที่จะ มีอายุครบหกสิบปีเต็มในงบประมาณสองห้าหกแปดครับผู้ที่มีอายุครบหกสิบปีเต็มในช่วงเวลาดังกล่าวจะรับเบี้ยผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนตุลาคมหกแปดเป็นต้นไป นะ ผู้ที่มีอายุครบ หกสิบ ปีเต็มเนี่ยในงบประมาณปี สองห้าหกแปด เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองห้าศูนย์เก้า สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่เดือนมกราถึง กันยาที่ผมได้บอกไปนะครับระยะเวลาการลงทะเบียนครับผู้ที่มีอายุ ห้าสิบเก้า ปีนะครับหรือเกิดก่อนวันที่ สอง กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมของปีนั้นๆเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้ช่วงเวลาวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ พฤศจิกายนของปีนั้นๆนะครับ โอเคสถานที่ลงทะเบียนครับ มาเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะ สถานที่ลงทะเบียน คุณสามารถไปลงทะเบียน ที่หน่วยงานราชการ ท้องถิ่นเช่นเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลอบต.เอกสารที่ต้องเตรียมครับบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นปัจจุบันและสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร การยืนยันสิทธิ์ครับผู้สูงอายุต้องยืนยันสิทธิ์ด้วยตนเองหรือมอบอำนาจให้ผู้อื่นยืนยันสิทธิ์แทนได้ที่หน่วยราชการท้องถิ่น ผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติควรตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมจากหน่วยงานราชการท้องถิ่นเพื่อยืนยันขั้นตอนและระยะเวลาการลงทะเบียนที่แน่นอน อ่ะ ลงทะเบียนเมื่อไหร่ครับก็อย่างที่ผมบอกครับที่ที่คุณจะไปลงทะเบียนนะลงทะเบียนที่ไหนก็คือลงทะเบียนได้ที่องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นตามภูมิลำเนาของ คุณ ถ้าไปกรุงเทพเนี่ยก็สำนักงานเขตที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเวลาเวลาราชการนะครับต่างจังหวัดเนี่ยก็สำนักงานเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลอบตที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตามวันเวลาราชการครับ กรณีผู้สูงอายุที่เคยลงทะเบียนมาก่อนแต่ย้ายภูมิลำเนาใหม่ต้องยืนยันสิทธิ์รับเบี้ยผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับตามทะเบียนบ้านใหม่ด้วย เอกสารสำหรับลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุ บัตรประจำตัวประชาชน นะครับที่ไปต้องเอาไปนะเมื่อกี้ผมก็บอกแล้วแต่อันนี้อ่ะสรุปให้ชัดๆบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายก็ใบขับขี่อะไรอย่างเงี้ยถ้ามีใบขับขี่ตลอดชีพหรืออะไรก็เอาไปด้วยนะครับ ทะเบียนฉบับเจ้าบ้าน แล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารสำหรับผู้ที่ขอรับเบี้ยผู้สูงอายุผ่านธนาคารนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยถ้าคุณเอาบัญชีเงินฝากเล่มไหนไปสำคัญมากนะบัญชีนั้นต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันนะครับเพื่อที่รัฐเนี่ยจะสามารถโอนเงินเข้าให้คุณได้ สำหรับผู้สูงอายุที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้ด้วยตนเองเนี่ยสามารถมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรครับให้ผู้อื่นมายื่นคำขอรับเงินสดแทนได้นะโดยจะต้องมีเอกสาร ดังนี้ ต้องมีหนังสือมอบอำนาจแบบฟอร์มมอบอำนาจขึ้นอยู่กับการดำเนินการแต่ละพื้นที่ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่โดยตรง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจและรับมอบอำนาจ อย่างละหนึ่งฉบับ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจอย่างละหนึ่งฉบับสำเนาทุกฉบับเนี่ยต้องลงชื่อรับรองสำเนาถูกต้อง หากผู้สูงอายุไม่สามารถเขียนได้ให้พิมพ์ลายมือแทน นะ เบี้ยผู้สูงอายุครับก็ในปี สองห้าหกแปด นะครับซึ่งในอาจจะได้เยอะกว่านี้นะแต่ในตอนปัจจุบันนี้เนี่ย ก็จะได้เป็นเรทข้ามขั้นบันไดนะครับก็คือ หนึ่งพัน บาทสูงสุดคือคนที่ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จะหกสิบขึ้นมาเริ่มต้นก็ได้หกร้อยบาทหกสิบ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้าได้เจ็ดร้อยบาทแปดสิบ แปดสิบเก้าได้แปดร้อยบาทนะครับเก้าสิบปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาทครับจะเป็นอย่างนี้โอเค วิธีการรับเงินเนี่ยจะรับเงินสดได้ด้วยตนเองก็ได้หรือจะรับเงินผ่านบุคคลที่รับมอบอำนาจจากผู้รับสิทธิ์หรือจะโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารในนามผู้มีสิทธิ์ หรือจะโอนเข้าบัญชีเงินฝากในนามของบุคคลที่มอบอำนาจนะครับ ก็จะโอนเข้าบัญชีที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐคุณให้บัญชีไหนไว้เงินจะโอนสู่เข้าบัญชีธนาคารนั้นครับ แล้วก็เอกสารหลักฐานที่ใช้ในการลงทะเบียนที่ผมได้บอกไปนะ อ่ะ บอกหลายรอบหน่อยนะครับจะได้ไม่ลืมนะก็คือบัตรประจำตัวประชาชนบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารครับพร้อมสำเนากรณี ขอรับเงินจากเบี้ยผู้สูงอายุผ่านธนาคารนะครับแล้วก็รายชื่อธนาคารขึ้นอยู่กับดำเนินการของแต่ละพื้นที่ครับ ให้ต่อเจ้าหน้าที่โดยตรงนะโอเค เอกสารหลักฐานเพิ่มเติมครับอย่างที่ผมบอกมอบอำนาจนี่นั่นนะครับตรงนี้รู้อยู่แล้วนะครับก็ดูไว้ เตรียมเอกสารให้ครบ หมายเหตุครับสำหรับผู้ต้องขังหรือจำคุกในเรือนจำเนี่ยทัณฑสถานครับหรือสถานที่คุมขังของกรมราชทัณฑ์ให้มอบอำนาจให้ผู้บัญชาการเรือนจำผู้อำนาจ ราชทัณฑสถานหรือเจ้าหน้าที่ผู้บัญชาการนะครับ เรือนจำมอบหมายยื่นต่อกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามภูมิลำเนาของผู้มีสิทธิ์โดยให้องค์กรบริหารปกครองเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยถือวันที่ลงทะเบียน ในแบบคำขอลงทะเบียนครับแล้วเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นสำคัญนะ ตามนี้ สถานที่ลงทะเบียนผมบอกไปหมดแล้วนะครับสำนักงานเขตที่อยู่ใน ตามวันเวลาราชการนะครับที่ทะเบียนบ้านของคุณแล้วก็ที่ว่าการอำเภอองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ของผู้สูงอายุที่พี่มีชื่อในทะเบียนบ้านในเวลาราชการนะครับ การจ่ายเงินเนี่ยจะจ่ายทุกวันที่สิบ ของทุกเดือน นะแต่บางเดือนอาจจะเร็วหน่อยอาจจะได้แปดบางเดือนอาจจะได้เก้านะครับถ้าว่าถ้าเกิดว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันตรงกับวันที่สิบเนี่ยมันก็จะได้มาเร็วขึ้นนะครับ เดทก็ตามขั้นบันไดที่บอกเมื่อกี้เลยนะครับ โอเค กรณีผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุครับเสียชีวิตก็หากเป็นการเสียชีวิตตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงการกำหนดจ่ายเงินเนี่ยองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นจะให้องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นดำเนินการจ่ายให้ผู้มีสิทธิ์ รับเงินได้นะครับเดือนสุดท้ายนะแต่ต้องมีพยานรับรองสองคน ก็ถ้าไม่มีพยานรับรองเนี่ยก็จะไม่สามารถรับเงินได้นะสมมุติเสียชีวิตที่หนึ่งร้อยห้าสิบปีก็ได้ หนึ่งพัน บาท ในตอนนั้นนะครับ ช่องทางการรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุอย่างที่ผมบอกรับเงินสดนั่นเองครับรับมอบอำนาจนะครับอันนี้เราหลายรอบหน่อยเพื่อจะได้ชัดเจนนะและอีกอันหนึ่งการสิ้นสุดการได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุก็คือถึงแก่กรรมก็คือเสียชีวิต ขาดคุณสมบัตินะครับ แล้วก็แจ้งสละสิทธิ์ขอรับเบี้ยผู้สูงอายุเป็นลายลักษณ์อักษร หมายเหตุกรณีสิทธิ์ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยสิ้นสุดลงครับให้ผู้บริหารองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนั้นเนี่ยสั่งระงับการจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุสำหรับบุคคลดังกล่าวทันทีนะ ถ้าย้ายที่อยู่นะครับก็ต้องมีแจ้งเรื่องด้วยนะครับองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ย เดิมด้วยว่ามีการย้ายที่อยู่ ก็จะยื่นขอรับเบี้ยผู้สูงอายุด้วยตนเองต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่ นับตั้งแต่วันที่ย้ายแต่ไม่เกินเดือนพฤศจิกายนของปีนั้นๆในระหว่างปีงบประมาณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยใดที่จ่ายเงินให้ผู้สูงอายุอยู่ครับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นยังคงจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุต่อไปจนกว่าจะสิ้นปีงบประมาณอย่างเช่นตัวอย่างอันนี้เนี่ยของสองห้าหก แต่ถ้าเป็นปีถ้าเป็นปีงบประมาณสองห้าหกแปดตรงนี้ก็จะสิ้นปีงบประมาณนะครับก็จะเป็น สองห้าหกแปด นะ กรณีที่ผู้สูงอายุเนี่ยได้ย้ายภูมิลำเนาครับแต่ไม่ได้ไปลงทะเบียนยื่นคำขอรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ภายในเดือนของปีนั้นเนี่ยสองห้าหกแปดจะได้เห็นภาพ จะทำให้ไม่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ ในรอบต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องระวัง ภายหลังได้ไปลงทะเบียนและยื่นคำขอต้องแจ้งให้เรียบร้อยนะครับจะได้จ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุในปีงบประมาณถัดไปได้อย่างราบรื่นนะครับ โอเค ตามนี้ครับอ่านี่ก็คือทั้งหมดเลยนะค่อนข้างจะละเอียดนะผมก็อธิบายละเอียดแต่บางอันก็อธิบายซ้ำหลายรอบเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ห้ามพลาดนะครับก็เลยนำมาให้ทุกท่านได้เห็นทุกมุมเลยจะได้เข้าใจอ่านง่ายๆกัน โอเคครับ ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำให้คุณไปลงทะเบียนตามจุดลงทะเบียนที่ผมได้บอกทุกท่านไปเตรียมเอกสารที่ผมได้บอกไปในคลิปนี้นะดูให้เข้าใจครับสงสัยในส่วนไหนก็สอบถามกันได้ส่วนเรื่องของถ้าคุณยังงงๆนะครับในของเรื่องของปีว่าลงวันนี้จะได้เงินวันไหนเนี่ย ก็ให้รีบลงไปก่อนนะครับเพราะว่าไม่แน่เนี่ย คือบางทีก็จะได้เลยทันทีในเดือนต่อไปนะครับเพราะถ้าเกิดอายุคุณถึงเนี่ยอย่างที่ตัวอย่างเห็นไหมผู้ลงทะเบียนจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนถัดไปจากเดือนที่มีอายุครบหกสิบปีเต็มนะครับ คือถ้าลงทะเบียนไปล่วงหน้ามันก็จะเป็นอย่างนั้น นะโอเคก็ให้จิ๊บจัดการทำให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ตรงนี้ ไปลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยลงทะเบียนปุ๊บคุณจะได้เงินทุกเดือน หนึ่งพัน บาทนะโอเคนี่ข้อมูลสำคัญล่าสุดที่ฝากกันครับใส่ส่วนไหนสอบถามกันได้